พี่พันธุ์จ๋า
สุขแบบ
ผมจะ
เอาเฮ้ยนี่พ่ายละไม้ครับ
น้องสาวคนที่สามครับสโนธนูเพชร
มาห้าทุกวัน
อีนี่
กระถินมาหาแล้วจ้า
อีกระถินเนี่ยจริงๆแล้วมันชอบมึงนะ
ใครนะ
อีกระถินเนี่ย
มันชอบใคร
มันชอบมึงแต่ว่ามันชอบผ่านกูมาถึงมึงอะ
กูที่พูดจริงหรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวมึงดูสิถ้ามึงไม่เชื่อกูนะ
เออ
ออกไปนะมันใส่เสื้อสีเดียวกับมึงไม่ได้นัดเลยนะ
มึงก็พูดไปเล่นไอ้ห่า
นี่กูพูดจริงไงฮะ
ไม่กูขอดูหน่อยทีอาทิตย์ไปไหนวะ
รับรางวัลรับรางวัล
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับ
ได้ น้องกูเป็นไง
ฮะ
โตโตมาแล้วเป็นไง
โอ้โห กูเห็นน้องมึงตั้งแต่ตีนทัฟ้าห้อย
ตอนนี้
ห้อยทัฟ้าบ้านแล้ว
พี่พันธุ์จ๋า
ไว้ยังไง
พี่พันธุ์
ประตูปิดอยู่นะเข้ามายังไงนะ เปิดประตูก่อนสิ
เปิดประตูด้วย
เอ้าไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยเหรอ
นี่ บ้านกูเพิ่งรู้ว่าบ้านเรานี่คือ หั่นเฉลี่ยงอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่เลย
ประตูบ้านอยู่ตรงนี้เหรอ
ไอ้ยาวของจุ้ยบ้านเราไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหัวหัวตุ้ยหรือหัวสวย
แล้วเปิดประตูบ้านเราเปิดไง
เออ
เอ้านี่ไง รู้ไหมเนี่ยเป็นกระท่อมอยู่แล้วเนี่ย
อ๋อเป็นกระทบ
บ้านเป็นกระท่อมมีลูกบิดอะไร
อ่ะมีอะไรล่ะฮะว่ามาที
พี่พาน
ว่าไงจ๊ะ
วันเนี้ยกระถินแต่งตัวสวยไหมจ๊ะ
สวยไหมวะ
สวยมากเลยจ้ะ
สวยไหม
สวยจ้ะ
และที่กระถินแต่งตัวสวยมาวันเนี้ย
จ้ะ
ก็เพราะกระถินจะมาบอกรักพี่พานจ้ะ
พี่ก็รักเองเหมือนกัน
รักจริงเหรอ
จริงๆสิก็เองเป็นเด็กอยู่ข้างๆบ้านพี่ก็ต้องรักเองอยู่แล้ว
งั้นแต่งงานเลยนะ
นี่จะบ้าหรือไงที่พี่รักเองนะพี่รักแบบพี่แบบน้องไม่ได้รักแบบจับชู้เฉา
สโนรับรางวัลด้วยสโน
รับรางวัลด้านซ้ายมือ
รับรางวัลครับ
ขอบคุณนะครับ วันนี้รางวัลรบกวนลิเกดีจังเลย ขอบคุณจริงๆเมื่อคืนไปเล่นเดิมบางมา
เดี๋ยวบอกบอก เป็นไง
เล่นมีความสุขมาก
ทำไมมีความสุขอะ
ไม่มีใครให้เลยนั่งเงียบทั้งงานเลย ที่นี่ดีจังเลย แต่เราชอบแบบนี้นะครับ ชอบให้ท่านกวนใจเราเรื่อยๆ
เดี๋ยวลืมกวนใจแค่ฉากแรกเดี๋ยวฉากอื่นเขาไม่กวนใจละ
ไม่ให้เรื่อยๆนะครับ ดีนะครับ เรื่องผมโอ้แต่คนนี้ต้องเป็นเจ้าของศักดาทุบตึกแน่เลยไอ้เหี้ยเห็นหมวกก็รู้แล้ว
เออ
โอเค โอเค โอเค
โอเค
เออหม้อก๋วยเตี๋ยวว่างไหมครับ เอาแต่คนนี้ลวกใส่ถุงให้ที
พี่พันธุ์
ว่ายังไง
แต่ฉันรักฉันรักฉันไอ้พูดมั่วเลย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เดี๋ยวส่งไปอยู่ไอ้ตาคนนี้เลยนะ
พอเห็นแล้ว
มีอะไร
แต่ฉันรักพี่แบบชู้สาวนะ
ไม่ได้
อ้าว
บ้า พี่ไม่อยากเป็นหมา ไม่ได้นะ
ทำไม
เองมันชอบมารักพี่แบบนี้มันไม่ได้นะ
มันนอกเรื่องอันนี้มันในเรื่อง
ไม่เอายังไงก็ไม่รัก
รับไปเถอะ
ต้องเล่นตามเรื่องสิ
ไม่รักจ้า
ไม่รักใช่ไหม
ไม่รักจ้า
เชฟ
ว้าว
ชอบไหมชอบไหม ผู้ชายชอบจริงตรงไหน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 น้องเธอยังไงเธอเจ็บ
โอ้ขาดขาด
ขาดหมดเลย
ขาด
มันก็อยู่ของมันดีๆ มึงก็ไม่ทำของมันขาดหายเล่นให้มันพอดีพอดีหน่อยสิ
ใจช่วยชุดได้แล้วนะ
ไม่ไม่ได้เย็บให้
เออ
พี่พันธุ์
มีอะไรใส่ข้างในไปเนี่ยมีสเปรย์ใช่ไหมอ่า
เอาไอ้เหี้ยแหวกดูอย่างนี้ก็ได้เหรอ กูไม่รู้ เมื่อกี้กูก็เป็นห่วงอยู่ว่าไอ้ห้าแล้วมันขาดมาเยอะ ถ้าน้องมันไม่ใส่อะไรมา คนไม่เห็นมันคงจะน่าเกลียด ใจกูอยากจะแหวกดู มันใส่อะไรมาบ้างวะเนี่ย มึงแหวกดูมึงไม่บอกไอ้เหี้ยกูแหวกดูให้เลย
น้องกูแหวกดูได้
พี่น้องกันไม่ถือ
อะไรนะ
พี่น้องกัน
เอ้าได้บอกว่าเองนับถือพี่เป็นพี่ไง
อ่ะ
เราก็เป็นพี่น้องกัน
นาย
คนละคนคนละอย่างกันมึงอีห่า
เอาไอ้เหี้ย
เมียมึงก็มีแล้ว
อะไรอะ
เมียมึงก็พี่สาวกูแล้วมึงจะมาอะไรกับน้องสาวเนี่ย
เอาแล้ว กูคิดอะไรกับมันนะ
ก็มึงพูดเนี่ยมึงมาแหวกดงแหวกดูมันน่าเกลียด
เอาเป็นห่วงเอ้ยมันใส่กางเกงมันไม่ใส่กางเกงในมาทำไง คนเห็นเกงในมันนะ
ก็กูถึงดูไงกูดูได้ไงพวกกูเป็นพี่มัน
แล้วมันใส่ไหมล่ะ
ก็มึงลองดูสิว่ามันใส่เปล่า
พี่นายหนูหนูคิดจริงนะ
จ้า อะไรนะ
หนูคิดจริงนะ
โอ้โหเฮียต้องใส่ต้องเลิกใช้คอมเมดี้มาใช้สุดที่รักเลย
โอ้โหน้องเขยพี่
ไอเด็กไอ้เฮียมึงนี่เฮียจริง
มันแน่นอกต้องยกออก
อีนี่ก็ไม่เข็ดด้วยนะ
ให้แบกเอาไว้นานไปนะใจถลอกมันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องไรอย่างนี้ฟังยังไงก็ยิ่งกระชอก
ทำไมไม่รู้สึกอะไรเลยวะ
เป็นน้องไง
ไม่รู้สึกอะ
เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย โอ้โห จูบลูกไร โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห สุดยอดเลยโอ้โห
เดี๋ยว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 กันลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห โอ้โห ให้ตายเถอะ โอ้ พระเจ้าจอมยอดจริงเลย พี่ไม่ไหวแล้ว
อะไรนะ
พี่ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
อ้อ
มาเด็กมึงมายืนตรงนี้เนี่ย
ยืนทำอะไร
สโนโลกหนูรู้ใช่ไหมว่า พี่รักพี่นาย เด็กคนนี้เคยน้อยใจผมครับแม่ บอกว่าผมรักพี่นายมากกว่ามัน แต่ในวันนี้นะครับ ผมจะบอกให้ว่า ผมรักเท่ากัน อะไรก็ต้องแบ่งปัน พี่นายถึงไม่ใช่เลือดเรา แต่เราก็ต้องทำเหมือนเขาเหมือนเราเป็นเลือดเขาแล้วนะลูกเข้าใจไหมไปอะมายืนตรงนี้ พี่นายมายืนตรงนี้
ทำอะไร
ท่าเมื่อกี้เนี้ยท่าเมื่อกี้เนี้ยพี่กระโดดปุ๊บ ลองดูสิ
หมายถึงว่า ให้น้องมันกระโดดขึ้นกูอะ
ใช่
ขึ้นมาเลยเหรอ
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ไอ้ห่าไอ้แน็กน้องมึงเป็นผู้หญิง แล้วน้องยังสาวอยู่เลย
เออ
ไอ้ห่ามันมันจะดีนะเหรอ
มันจะดีเหรอ
กูพูดไงวะเมื่อกี้
มันจะดีนะเหรอ มันจะดีเหรอ ดีสิลองดู เป็นเป็นนางโกงเนี่ยต้องอยู่กับโจ๊ก ถูกต้องไหม
เป็น ใช่
อ่ะ ลองดู
เขาเขามองอยู่ที่
ฮะ
เขามองอยู่
เนี่ยมองกันเต็มไปหมดเลย
รู้แล้วแต่ว่าเขามองอยู่
พ่อมึงเหรอ
ไม่ใช่เมียกูอะเขามองอยู่นะเมียกูอะเขายืนมองอยู่ แล้วไม่ได้มองธรรมดาด้วยไอ้เหี้ยอัดวิดีโอไว้เป็นหลักฐานให้กูด้วย ไอ้ที่พากลับบ้านมันจะโดนอีกแล้ว
มึงบอกก่อนบอกก่อนบอกก่อนว่าคือการแสดง อ่าคือการแสดง
บอกใคร
บอกก่อน อ่าฟังอันนี้สิอันนี้สิอันนี้สิอ่าอันนี้คือการแสดง เดี๋ยวทำให้พี่สาวดู เดี๋ยวพี่ในฐานะพี่หนู พี่สาวในฐานะเมียพี่นาย อ่ะเรามาดูกันว่าเล่นแบบไหนยังไง อ่ะไปเล่น
เดี๋ยววันนี้วันนี้
เออ
เดี๋ยวน้องมึงเนี่ย
เออ
กระโดดขึ้นกูใช่ไหม
กระโดดขึ้นพี่
เออเออ
เออ เดี๋ยวให้เมียมึงกระโดดขึ้นกู
มาฮ่าฮ่าแน็กไม่เอาฮ่าแน็กเฮียฮ่าพี่ไม่ได้แล้ว
ทำทำไมอ่ะ
โอ้ยน้องอ่ะกูไม่อะไรหรอกแต่มึงอะจะเอาเมียกูโอ้ไอ้เหี้ยของกูแม่งใหญ่กว่าของน้องมึงเยอะเลยนะ น้องมึงโอ้โหไอ้เหี้ยอย่างกับกระดานของโคน
น้องกูมี
มีอะไรอ่ะ
ป้อนรูปน้องกูอ่ะ
จริงปะเนี่ย
ใช่
ตอดจริงป่ะ
จริง
ถึงว่าเนี่ยไอ้เหี้ยวันนั้นยืนอาบน้ำในห้องน้ำได้ยินเสียงมันพูดอยู่
ๆว่า
โอ้โหมีแต่คนพูดกันอยู่ซ่อนรูป นี่ขนาดเปิดไฟคำแล้วไม่ยังหาไม่เจอเลย
ว่าหนูไม่มีอะไรเลย
อะไรเนี่ยดีนะลูกอย่ามีเยอะ มันเป็นเป้าสายตา ผู้ชายมันชอบมอง อะไรนะ
เราอยากโชว์อะ
เออนะเออ รู้แล้วนะ
กระกระถินมีอะไรจะคุยกับพี่อีกไหม
พี่นะพี่แล้วพี่ไม่ยอมรับฉันสักทีอะ
ปั๊มพี่ให้ได้สิ
โอ้โหที่หายพูดกันง่ายจังต้องพี่ให้ได้สิ
ยังยังยังไม่หยุด
เอาจริงเหรอ เอ้าอีโนจัดการมันตามมาเลยตามมันจับมันตามมันตามมันเอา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 ชิบหายเลยเออหลังหักได้เหี้ยเล่นเลยพี่เลนพี่ เลยมึงของพี่น้องเนี่ยดีไม่ล้มใส่แม่ตรงนี้ มึงก็ปั้มให้เหมือนชาวบ้านเขาสิที่ผาย หมุนกันขนาดนั้นดีไม่อ้วกแตกไหวไหมเนี่ย หาอะไรลูก อยู่นี่
เพื่อน
ว่าไงวะ
เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวค่อยว่ากันนะไอ้หนู เดี๋ยวกูขอไปทำแผลโรงพยาบาลก่อน
ไปทำแพ้ไปไปมึงนี่เล่นกันเป็นเด็กเลย
เรื่องราวจะ